สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 10 ถึง 15 นะครับหัวข้อวันนี้ก็คือไม่มีสิ่งใดยากเกินสำหรับพระเจ้าอับราฮัมเชื่อฟังพระสัญญาของพระเจ้า และพระเจ้าทรงตรัสกับอับราฮัมนะฮะโดยให้ทูตสวรรค์3องค์เนี่ยนะครับมายังบ้านอับราฮัม และหนึ่งในนั้นก็กล่าวว่า ในฤดูนี้ปีหน้าเราจะกลับมาหาเจ้าอีกแน่นอนซาราภรรยาของเจ้าจะมีบุตรคนหนึ่งนางซาราก็ฟังอยู่ที่ประตูเต็นท์ข้างหลังท่านฝ่ายอับรามและซารานั้นชราแล้วและประจำเดือนของซาราก็หมดไปซาราก็หัวเราะในใจกล่าวว่าในเมื่อฉันแก่แล้วสามีของฉันก็แก่แล้ว ฉันยังจะมีความยินดีอย่างนี้อีกหรือพระยาเวห์ตรัสกับอับรามว่าทำไมนางซาราหัวเราะและกล่าวว่าฉันแก่แล้วจะคลอดบุตรชายจริงๆหรือมีสิ่งใดอัศจรรย์เกินที่พระยาเวห์จะทำได้ พอถึงเวลากำหนดเราจะกลับมาหาเจ้าฤดูนี้ปีหน้าซาราจะมีบุตรชายคนหนึ่งแต่นางซาราปฏิเสธว่าข้าพระองค์ไม่ได้หัวเราะพระเจ้าข้าเพราะนางกลัวพระองค์ตรัสว่าอย่ากลัวเจ้าหัวเราะจริงๆในพระคัมภีร์ลูกาบท1ข้อ37ก็มีประโยคเดียวกันก็คือไม่มีสิ่งใดยากสำหรับพระเจ้าตอนที่นางมารีทูลถามพระเจ้าว่า จะเป็นไปได้ยังไงเธอยังเป็นหญิงพรหมจารีจะมีบุตรได้อย่างไร และพระองค์ทรงตรัสว่าไม่มีสิ่งใดยากสำหรับพระเจ้าและเธอก็บอกว่าฉันเป็นทาสีของพระเป็นเจ้าพร้อมจะไปตามคำของท่านนะครับตอบทูตสวรรค์แบบนั้นในสภาพของการที่เราเองอยู่ในภาวะที่ยากหมดหวังเหมือนกับในตอนที่มนุษย์หมดหวังไม่รู้จะไปทางไหนอิสราเอลก็เป็นเมืองขึ้นของโรมันและตัวเองก็มีปัญหาเยอะแยะ แต่พระองค์ได้เสด็จเข้ามาหามนุษย์ในเวลาที่มนุษย์คาดไม่ถึง นะเวลานั้นอับราฮัมก็ยังใช้ชีวิตปกติครับแต่พระองค์ได้เสด็จมาเหนืออับราฮัมและสิ่งแรกครับพระองค์ทรงมีพระสัญญาที่ยิ่งใหญ่พระคัมภีร์ในข้อ10บอกว่าปีหน้าตามฤดูเธอจะมีบุตรชายนะพระเจ้าทรงให้คำสัญญาที่ชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นพระองค์มีพระสัญญาให้กับอับราฮัมแต่ว่าอับราฮัมก็อาจจะไม่รู้ว่าพระสัญญาพระเจ้าจะเป็นจริงยังไงพระสัญญามักจะมาพร้อมกับพระคุณไม่ใช่ความสามารถของเรา เมื่อพระสัญญาของพระเจ้ามาถึงเรามันไม่ได้เกิดขึ้นจากความดีของเราแต่มันเกิดขึ้นจากพระคุณของพระเจ้าแต่ต้องอาศัยความเชื่อครับซึ่งอันที่สองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อพระเจ้าบอกว่าจะมีบุตรซาราก็หัวเราะในใจนะครับส่วนอับราฮัมไม่ได้หัวเราะนะครับไม่ได้บันทึกว่าอับราฮัมหัวเราะแต่นางซาราหัวเราะเพราะเธอมีเหตุผลของตัวเองมนุษย์มักจะสงสัยพระสัญญาของพระเจ้า เพราะตรรกะและมุมมองของเราวันนี้เหมือนกันครับ คริสต์มาสก็เป็นเวลาที่ทำให้เราเข้าใจเหมือนกันว่า มนุษย์มักจะมีตรรกะของตัวเองแต่พระเจ้าทรงมีตรรกะของพระองค์วิธีการของมนุษย์ในการลอดพ้นบาป มนุษย์พยายามหาวิธีการมากมายจะรอดพ้นบาปแต่วิธีการของพระเจ้าเป็นวิธีการของพระองค์เท่านั้น มนุษย์ มักจะสงสัยวิธีการของพระเจ้าเหมือนกับที่ซาราก็รู้สึกว่าสงสัยต่อวิธีการของพระเจ้าและรู้ว่าตัวเองแก่หมดความสามารถหมดหวังแต่พระเจ้า ไม่ได้มองมนุษย์แบบนั้นนะฮะพระองค์ทรงมองบนพระสัญญาของพระองค์ อย่าปล่อยให้เสียงหัวเราะของความไม่เชื่อบดบังพระสัญญาของพระเจ้าประการสุดท้ายก็คือมีสิ่งใดยากสำหรับพระเจ้าหรือ เป็นคำถามสำหรับวันนี้เลยครับในคริสต์มาส ไม่มีสิ่งใดยากสำหรับพระเจ้าที่จะให้มารีตั้งครรภ์และคลอดบุตรตอนนี้เช่นเดียวกันไม่มีสิ่งใดยากสำหรับพระเจ้าที่อับราฮัม จะมีบุตรชายถึงแม้ว่านางซาราจะเป็นหมันและอับราฮัมก็แก่แล้วหัวใจของพระคัมภีร์ทั้งหมดพระเจ้าทรงประทานพระคุณ ตามแผนการอันยอดเยี่ยมของพระองค์แต่เราเองนั้นจะต้องมีความเชื่อความเชื่อเป็นเรื่องสำคัญมากคอกแกะที่เบธเลเฮมหรือลานหญ้าที่เบธเลเฮม ก็จะไม่มีประโยชน์อะไรถ้าหากเราเองนั้นไม่ได้เชื่อฟัง เพราะการจัดเตรียมที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้น มาถึงเราทั้งหลายเมื่อเราเองนั้นยอมจำนนกับพระองค์ พระองค์จะทำส่วนของพระองค์วางแผนการแห่งความรอดส่วนเราเองจะต้องเชื่อวางใจและไม่มีสิ่งใดยากสำหรับพระเจ้าเช่นเดียวกับปัญหาในปัจจุบันนี้ของเราเช่นเดียวกัน ข้าแต่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงมีแผนการยอดเยี่ยมมีเวลาที่ยอดเยี่ยมมนุษย์อาจจะมุมมอง ในเรื่องปัญหาต่างๆด้วยตัวเองแต่ในคริสต์มาสทำให้เรารู้ว่า พระองค์ทรงมีวิธีการและมุมมองเกินความเข้าใจ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับภาพสะท้อนในปฐมกาลนี้ทำให้เราเห็นว่า พระองค์ทรงทำสิ่งยิ่งใหญ่ในคริสต์มาสอยู่เสมอเพราะพระองค์ทรงมีพระสัญญาที่ยิ่งใหญ่โปรดอย่าให้ข้าหลายสงสัยพระสัญญาของพระเจ้าและตระหนักเสมอว่าไม่มีสิ่งใดยากสำหรับพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้าเอเมนใจพรครับ